เมื่อวานอ่ะเราได้บอกคุณผู้ชมไว้ว่าเราจะทำอะไรกันคะคุณวูดดี้
ครับ
คือ
ไปกด Slurpee
โอ้ย
เอาเราทำจริงๆด้วยนะครับหลังจากจัดรายการเสร็จเนี่ยแล้ว
ทำยกกันยกกันไปดีกว่า
คืออยากจะรู้ไงว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำได้สูงขนาดไหนนะฮะก็เลยไปที่เซเว่นกัน
ครับผม อ่า
เขาทุกคนก็งงนะเพราะเราลง ไอ จี เมื่อวานเขาทำได้ยังไงแล้วเอาจานมาจากไหนไอ้จานที่ว่ามันเป็นจานของเซเว่นนะครับ
เขาเรียกว่าจานบิน
อืม
Slurpee X ค่ะทุกคนเพิ่มเก้าบาท
เออ
อืม
นะคะจะได้จาน
ดีครับ
ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้ไปกันเรียบร้อยไม่ได้ตังค์ด้วยนะไปเพราะอยากไป
จริงอยากแข่งกันอยาก
ไม่
อยากรู้ว่าใครเก่งกว่ากัน
แข่งกัน
เดี๋ยวก่อนเรา
เออ
ไปจ่ายตังค์ด้วย
ลืมบอกคุณผู้ชมว่าเรายกไปทั้งทั้งรายการเลยนะ
ว่า
ไม่แล้วแล้วที่ไปเนี่ยไปทำเซเว่นคนเลอะมาก ต้องขอโทษมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอโทษ
ขอโทษนะคะพวกเรา
คือตอนนี้ไม่รู้พนักงานเซเว่นหน้าช่องเก้าโดนไล่ออกไปหรือยังนะเพราะว่าเราทำเลอะจริงๆนะตั้งแต่เขาเปิดเซเว่นมาไม่เคยทำเลอะกันขนาดนี้เดี๋ยว
ใช่พื้นเหนียวเลย
วุ่นวายมาก
เราไปดูดีกว่าถ่ายคลิปไว้เมื่อวานว่าเมื่อวานนี้ใครจะทำได้สูงกว่ากันนะอ่ะไปดู
ครับ
พี่เขาโง่ค่ะ หน้าเซเว่นเนี่ย
โอเค
ถ่ายวิดีโอพูดว่ายี่สิบเก้า
โอ้ย
เอ๊ะ โอ้ย
แล้วตรงไหน
เร็วเร็วเร็ว เฮียเดี๋ยวโผล่ตัว
โอ้ยล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
เดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเบาเบาเบาดูเบา เร็วเร็วเร็วถ่ายรูปเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มอันนี้มันไม่ค่อยแข็งมาก มาแล้วมาแล้ว ขี้โกงอย่างนี้เดี๋ยวให้แพ้เลยนะ
เลขไม่หัน เลขปลายบนไม่หัน
ดูดิถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปคู่เลยนะ
ไอ้เทียตัง
ยาวอ่ะ ผมแพ้แน่เลยอ่ะดูดิ
กูไม่รู้ไง
เขาไม่รู้เดี๋ยวประกาศพรุ่งนี้ไปพอแล้ว
เอ่อ
โอ้
นี่นี่คือฝีมือของแต่ละ
ชอบ
แจ็คแจ็คแจ็คกดคนแรกเลยนะ
คน
ใช
ครับพอ่กดเสร็จก็พอกดเสร็จก็ออกไปกินไก่พวกเรากดเร็วมากเลยหลังจากแจ็คออกไปกินไก่เนี่ยพวกเราก็ก็แข่ง
ดูก็รู้แล้ว ใช่
อ่า
กันนะครับปรากฏว่าเราสูงกว่าแจ็คหลายเท่าเขาดูของแจ็ค
ใช
ใช่
่
ของใครก่อนของผม
ไปไปเอาเอาไปดูภาพทีละคนแล้ววัดกันเลยดีกว่าอืมของวูดดี้เป็นยังไงกี่เซนติเม
อ่าของวูดดี้ของวูดดี้ก่อนของวูดดี้ก่อนของวูดดี้ก่อน ความสูงของผมเนี่ยนะฮะเมื่อ
ตร
กี่เท่าไหร่
วานนี้ นี่กี่เซนครับ
ของวูดดี้สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดเซน
เจ็ดเซน
เซนติเมตร
นี่คือความสูงของ Slurpee นะครับ
โอ้
ใช
ดูก็รู้แล้วใครแพ้ดูก็รู้แล้ว
อ่าอ่ย่าเข้าใจว่าเป็นอย่างอื่น อ่าอ่า
อ่ะ
ไม่ต้องวัดหรอก
เดี๋ยวมาดู
ของพี่ย่าของพี่ย่าเท่าไหร่คะ
มาดูของเราซิเท่าไหร่
ของธัญญา
พี่ย่าก็แบบน่ารักน่ารักสามสิบ
สามสิบ
สามสิบ
สอง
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 เฮ้ยไม่แน่เว้ย
ของกุ๊
อะไ
เอาวะ
บกิ๊บ
ร
ไอของพี่ย่า
ของกุ๊บกิ๊บ
ของกุ๊บกิ๊บ
กุ๊กกิ๊บของกิ๊บสูงมากอ่ะ
พี่บินพี่
สี่สิบสอง
สี่สิบสองเซนว้าว
เดี๋ยว
พี่เป็นเทพ
กิ๊บคำถามคือมึงนอนเซเว่นเหรอปกติ
ทำไมทำไม
อดเล่นจังโอ้โหสูงมากเลย
ทำไม ทำไมอ่ะเพราะคนมันเก่ง
อ่าของ
มาดูของ
อ่ะ
แจ็ค
แจ๊คของแจ๊ค
อ่า
ดูก็รู้แล้วใครแพ้โอ้
โหแจ็คนี่
นี่ไง
โหดูดิ
เท่าขนาดของตัวเองเลยอ่ะยี่สิบหก
ยี่สิบหกจุดห้าน่าสงสารแปลว่าผู้ชนะวันนี้คือกุ๊บกิ๊บ
โห ก็ เราได้อะไรอ่ะเราได้อะไร
เราเราเราคิดกันเมื่อวานว่าเอ๊ะผู้ชนะจะได้อะไรดีคุณผู้ชมก็ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเสนอด้วยนะแต่เราตัดสินใจแล้วว่ากุ๊บกิ๊บในเมื่อคุณชนะคุณมีสิทธิ์เลือกเลยว่าคุณจะทำอะไรแล้วแต่คุณเลยแล้วแต่คุณเลย
โอเค เดี๋ยวกิฟจะบอกว่ากิฟจะทำโทษคนแพ้ยังไงคนแพ้นั่นก็คือใครนั่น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 ยังไง คุณนั่นเอ
ยังงง
ง
แหมวันนี้นะอารมณ์ดีนะ
ดีเลยดีเลยทีเดียววันนี้คุณผู้ชมยังส่งมาเลยบอกว่าวันนี้อากาศดีเออโทษเลยค่ะพร้อมหนึ่งสองสาม
เอ อ มา
เอ้าไม่แตก
จากการที่จากการที่เมื่อวานนี้แข่งกันกดสลอปี้ที่เซเว่นปรากฏว่าแจ็คนั้นแพ้เราสี่คนนะครับเลยโดนทำโทษแจ็ค
แต่ว่าเราจะไปดู วี ที อาร์ ดีกว่าเรามี
ไปดูวี
วีทีอาร์เบื้องหลัง
ที อาร์ หน่อยไหม ไปดูภาพไปดูภาพนี้ไปดูภาพนี้
ว่าแจ็คเป็นยังไง
นี่
ดู วี ที อาร์ เบื้องหลังค่ะเดี๋ยวนี้เลย วี ที อาร์ วี ที อาร์
ตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงที่แข็งดังนั้นเนี่ยเราจะให้แจ็คเนี่ยมาตอนที่มันกดก่อนมันจะได้แพ้
มากดก่อน เร็วเร็วเร็ว
ให้แจ็คมันกดก่อน
อ๋อโอเคโอเค
ผมไม่ได้กินเองครับผมไม่ได้กินเองผมมาซื้อให้กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บชอบกินไก่ทอด
เดี๋ยวหนูให้คนเช็ดให้นะคะ
บอกตรงนี้หน่อยมันแตกตรงนี้หน่อยมันแตก
เคยเล่นอันนี้บ่อยเหรอ
หน่อยเด้ เออ
โดนหลอกไปแล้ว
โดนไปแล้ว
เอาเอาเลยแจ็ค
ไปค่ะ โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอา จบแล้วเอาคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดูเลย
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ